สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอุ๊ยชาวเน็ตขุดคลิป มายเมทเนทถามนิกกี้ประโยคนี้ช็อตฟีลแรงนิกกี้ ณฉัตรและก้อยอรัชพรที่ปิดฉากรัก3 ปีเพราะสาเหตุการใช้ชีวิตด้วยกันไม่ได้สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาตั้งแต่แรกเลิกกันไม่ได้มีเรื่องของมือที่3เป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวล้วนๆที่ไปต่อกันไม่ได้แม้จะเคลียร์แล้วสำหรับประเด็นนี้แต่ชาวเน็ตยังไม่จบพากันขุดคลิปสัมภาษณ์ในอดีตมาพูดถึงกันอีกครั้งอย่างล่าสุดได้ขุดคลิปที่นิกกี้ชวนคู่รัก มายเมทเนทและเอวามาออกรายการด้วยกันในช่อง YouTube ของนิกกี้มีบางช่วงบางตอนนิกกี้ถามเนทว่าถ้ามีถ่ายแฟนเดย์กับคนอื่นไปไหมเนทบอกว่าไม่ไปไม่ชอบถามเอวาเอวาบอกว่าถ้าสำหรับหนูคงไม่ไปเพราะมีแฟนแล้วก็ให้เกียรติแฟนเนทบอกต่อว่าเขาเรียกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันรู้จักไหมคุณให้เกียรติแฟนคุณหรือเปล่างานนี้ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นว่านี่แหละคนเขาให้เกียรติแฟนหน้าตามคู่นี้เนทเอวาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเนทพูดถูกใจมากให้เกียรติคุณแฟนคุณหรือเปล่าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่เนทแรงมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเนี่ยพอเขาบอกจะไปกับแฟนตัวเองบอกว่ารุ่มร่ำดอกสุดท้ายอะจุกๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารู้จักไหมเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ